สวัสดีครับ ผมนายสุรชัย หานมนตรี จากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นครพนม มื้อนี้สิมาอธิบายเรื่องโปรแกรม Smart Me เพื่อใช้บันทึกบัญชีในครัวเรือน และบัญชีต้นทุนอาชีพ บัญชีในครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นรายรับหรือรายจ่ายเฮานะครับ เฮาต้องลงบัญชีผ่านโปรแกรม Smart Me วิธีการติดตั้ง Smart Me นะครับ ก็จะเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store App Store ต้องใช้เวอร์ชัน 11 ขึ้นไป Play Store ต้องใช้เวอร์ชัน 6 ขึ้นไปนะครับ แล้วต้องมีอินเทอร์เน็ตในการติดตั้ง ต่อไปเป็นการติดตั้ง Smart Me นะครับ เข้าไปที่โปรแกรมแอปพลิเคชันการติดตั้ง พิมพ์คำว่า Smart Me จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วเข้าไปกดติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าจอป๊อปอัพรับทราบ เราก็กดรับทราบไปนะครับ หน้าจอแอปพลิเคชันก็จะเป็นหน้าจอปฏิทิน พอเป็นหน้าจอปฏิทินนี้ เราก็ไปที่ขีด 3 ขีดข้างบนนะครับ จะเป็นเมนูครัวเรือน เมนูยอดเงินสดยกมา และเมนูรายงานครัวเรือน รายงานเงินสด ตั้งค่า และเกี่ยวกับ เมนูแรกก็เมนูครัวเรือนเป็นรายการรับจ่ายในครัวเรือนเฮานี่แหละครับ ก็จะมีรายรับ บ่ว่าจะเป็นค่าจ้างจากการไปจ้างขุดดิน หรือเป็นรายได้จากการขายสินค้า หรือรายการรายรับต่างๆนะครับ ต้องลงบันทึกผ่านแอปพลิเคชันนี้ ในส่วนของยอดเงินสดยกมาก็จะเป็นรายการเงินสดยกมาจากปีก่อนนะครับ ส่วนรายงานครัวเรือนกับรายงานเงินสด สองอย่างนี้ก็เป็นแบบสรุปรายเดือนหรือรายปี ซึ่งเราสามารถเรียกออกมาเป็น Excel หรือเป็น PDF ได้ ในส่วนของการตั้งค่า ตั้งค่าตัวนี้จะเป็นการจัดการข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยแหละครับ ในส่วนของเกี่ยวกับนี่เป็นเมนูของการดูเวอร์ชันของแอปพลิเคชันนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นเมนูของยอดเงินสดยกมา ยอดเงินสดยกมาตัวนี้ผู้ใช้งานนี่ต้องระมัดระวังนะครับว่าเมื่อเราบันทึกยอดเงินสดยกมาไปแล้วเนี่ย พอกดยืนยันเฮาสิแก้ไขบ่ได้เลยครับ เฮาต้องระมัดระวัง เราพอมาถึงตัวนี้ เราตั้งค่ายอดเงินสดยกมา จำนวนเงิน 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาท เราต้องดูก่อนนะครับว่าเงินสดยกมาของปีก่อนเฮานี่มีจักบาท ตอนนี้เรามี 5,000 เราพิมพ์จำนวนเงินเสร็จแล้วตกลงแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับ พอกดบันทึกก็จะเป็นหน้าจอปฏิทิน แล้วแสดงรายการยอดยกมา 5,000 บาท คงเหลือ 5,000 บาทครับ เมนูต่อไปก็จะเป็นเมนูของครัวเรือน ครับ ครัวเรือน เราจะบันทึกบัญชีวันที่ 16 มกราคม 64 16 มกราคม 64 พอเรากด เพิ่มรายรับก็จะมีเมนูเงินเดือนค่าจ้างรายได้จากการขายสินค้า นี้เราเลือกที่ รายได้จากการขายสินค้า500 บาทเราก็กดบันทึกข้อมูลนะครับ พอบันทึกเสร็จแล้วก็จะแสดงรายการที่ปฏิทินวันที่ 16 ยอด 500 บาทรายรับ 500 บาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการเพิ่มรายจ่ายในครัวเรือนของเราเนี่ยแหละครับ พอเรากดเข้าไปก็จะเป็นเมนูอาหารค่าเดินทางค่าน้ำมันค่าน้ำค่าไฟฟ้าค่าโทรศัพท์ เราก็มาเลือกรายการ อาหาร698 บาทค่าเดินทาง175 บาทเสร็จแล้วเรากดตกลง ตกลงก็จะมาเป็นรายการรายจ่ายรวมทั้งสิ้น873 บาทนะครับ ต่อมาเป็นการเพิ่ม รายจ่ายนอกเหนือจากเมนูที่เขามีมาให้นะครับ ก็จะมาเลือกที่การเพิ่มหมวด เลือกไอคอนว่าจะเลือกหมวดไหนแล้วค่อยกดบันทึกนะครับ ต่อไปเป็นการเพิ่มรายรับ รายรับที่เราเลือกที่โปรแกรมให้มาก็จะมีแค่3อย่างนอกเหนือจากนี้เราก็สามารถเพิ่มหมวดเข้าไปได้การเพิ่มหมวด ในตัวอย่างก็จะเป็นค่าล่วงเวลาเราก็กดพิมพ์เข้าไปแล้วกดบันทึกนะครับหน้าจอก็จะแสดงหมวด ค่าล่วงเวลาให้เรานะครับ กรณีที่เราจะลบข้อมูลเนื่องจากว่า เราลงบันทึกบัญชี ผิดหมวดเราก็กดจากขวามาซ้ายก็จะขึ้น รายการลบก็กดลบแล้วกดตกลงได้เลยครับ ต่อไปนะครับเป็นรายงานครัวเรือน รายงานครัวเรือนตัวนี้ จะแสดงรายการทั้งปี แสดงรายการทั้งปีโดยกดขีด3ขีดนะครับ ขีด3ขีดตัวนี้ เราก็มาเลือกที่ปี64ปี64มันก็จะแสดงรายงานรายปีออกมาให้เราเห็นเป็นยอดยกมารับจ่ายและคงเหลือ นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเรียกรายงานออกมาเป็น Excel เป็นในรูปแบบของสรุปประจำปี และ ในรูปแบบของ PDF ประจำปีนะครับ ต่อมาเป็นการเลือกแบบรายเดือน การเลือกแบบรายเดือนก็จะเลือกที่เดือนมกราที่เราบันทึกบัญชีไปนะครับ รายเดือนเดือนมกรา64เราก็จะมีรายการรายจ่ายกับรายรับ พร้อมกับเงินเดือน นะครับเป็นของงวดเดือนมกรานะครับ พร้อมกับเรียกรายงานออกมาเป็น Excel ได้ นะครับ และรายงานในรูปแบบของ PDF ได้คือกันนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการเข้าไปตั้งค่าเพื่อที่จะบันทึกบัญชีต้นทุนอาชีพของเรานะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าแล้วไปเปิดใช้งานก่อนนะครับ เปิดใช้งานบัญชีต้นทุนอาชีพ โดยการเลื่อนไปที่ขวาตรงปุ่มสีน้ำเงินนี้นะครับ ในการกำหนดอาชีพที่เขามีมาให้ก็คือมีอาชีพทำนาทำสวนทำไร่เลี้ยงสัตว์รับจ้างทั่วไป เราเลือกที่อาชีพทำนานะครับ อาชีพทำนาเราก็ไปกำหนดวันที่ก่อนกำหนดวันที่เราจะเริ่มตั้งแต่ 1 มกราคม 64 นะครับต้นปีของเรา พร้อมกับเงินงบประมาณที่ใช้ในการใช้จ่ายในต้นทุนอาชีพเราเลือกที่ 2,000 แล้วกดตกลงนะครับ ก็จะขึ้นรายการวันที่เริ่มทำนาเงินงบประมาณ 2,000 ที่เราบันทึกบัญชีไปนะครับ ต่อมานอกเหนือจากอาชีพที่เขามีมาให้ เราอาจจะเพิ่มอาชีพอย่างอื่นเข้าไปอย่างเช่นเลี้ยงปลานะครับ ก็จะโผล่ขึ้นมาเลยเลี้ยงปลาครับ กรณีที่เราไม่เอาอาชีพเลี้ยงปลาเราก็กด เลื่อนจากขวามาซ้ายแล้วกดลบได้เลยนะครับ ลบข้อมูลแล้วก็กดตกลง ทีนี้ก็จะเป็นที่เราบันทึกบัญชีไปนะครับ ต้นทุนอาชีพอาชีพทำนาเงินงบประมาณค่าใช้จ่าย 2,000 บาท ก็จะโชว์รายการเลยครับ รายได้รายรับ ต่อไปครับ อันนี้เป็นทำนาในกรณีที่เพิ่มรายได้ มีขายข้าวเปลือกขายข้าวสารขายฟางข้าว ก็ตอนนี้ก็เลือกขายข้าวเปลือก 1,400 นะครับ กดตกลงพอตกลงแล้วก็จะเป็นรายได้จากการขายข้าวเปลือก 1,400 บาทของรอบวันที่ 16 มกราคม ต่อมา การเพิ่มต้นทุนก็จะมีพวกค่าพันธุ์ข้าวค่าทำปุ๋ยค่ายาปราบศัตรูพืช เอาเลือกที่ค่าปุ๋ย 150 บาทแล้วก็กดตกลง ก็จะโชว์เป็นค่าปุ๋ยก็เป็นต้นทุนนะครับ 150 บาท กรณีเลือกเพิ่มหมวดของต้นทุนนอกเหนือจากที่มีมาให้ก็เลือกไอคอนได้ตามรูปเลยครับแล้วค่อยกด บันทึก ตอนนี้เราเลือกเพิ่มขึ้นมาอาจจะเป็นค่าอุปกรณ์นะครับเราค่อยกดบันทึกนะครับ ต่อไปเลยครับ กรณีเพิ่มหมวดรายได้ก็เช่นกันนะครับเพิ่มหมวดรายได้นอกเหนือจากที่เขามีมาให้ก็เพิ่มเลือกไอคอนแล้วก็กดบันทึกเหมือนกันนะครับ ขายรำข้าวกรณีอยากลบก็เหมือนกันนะครับกด เลื่อนที่ กดที่ขวาแล้วก็เลื่อนมาที่ซ้ายก็จะขึ้นแถบลบแล้วก็กดตกลงนะครับ ต้นทุนอาชีพ ต้นทุนอาชีพตัวนี้ เราเรียกรายงานต้นทุนอาชีพ วันที่เริ่มที่เราบันทึกไป แล้วก็ต้นทุนค่าใช้จ่าย เราจะมาเลือกรายงานนะครับ เลือกรายงาน พอเลือกรายงานเสร็จปุ๊บ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ขายข้าวเปลือก ขายข้าวสาร ขายฟางข้าว แล้วก็มียอดรวม กรณีที่จะเลือกเป็น Excel หรือ PDF ก็ไปเลือกตรงมุมขวาบนเลยนะครับ ตอนนี้เลือกเป็นรายงานเป็นแบบ Excel นะครับผม เป็นอาชีพทำนานะครับ แล้วก็เป็นแบบไฟล์ PDF นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นการเลือกรายงานอาชีพ รายงานอาชีพเราก็ที่เราบันทึกไปก็มีอาชีพทำนา เลี้ยงสัตว์ เลือกอาชีพ แล้วก็กดตกลง แล้วก็จะแสดงรายงานนะครับ แสดงรายงานก็จะแยกเป็นอาชีพ แยกออกมานะครับ เป็นทำนา เป็นเลี้ยงสัตว์นะครับ ยอด รายได้ต้นทุนกำไรนะครับ ก็จะแยกออกมาเป็นสรุปตามอาชีพเลยนะครับ ต่อมาเป็นรายงานเงินสด รายงานเงินสดตัวนี้จะรวมตั้งแต่ที่เราบันทึกบัญชีไปก็คือครัวเรือน กับอาชีพ 2 อย่างนี้จะโชว์ในรายงานของเงินสดเรานะครับว่า เรามีรายรับอยู่กี่บาท รายจ่ายอยู่กี่บาท นะครับ สรุปรายรับรายจ่ายนะครับ ที่บันทึกไปเนาะเพราะเรามีครัวเรือน มีอาชีพนะครับ ที่บันทึกไปจะโชว์ทั้งหมดเลย ครับ กรณีที่เลือกเป็นเดือนเราก็มาเลือก เมนูของเดือนมกรา เดือนมกราเลือกเมนู เสร็จแล้วแสดงรายงานก็จะออกมาเฉพาะเดือนของมกราคม แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ ไฟล์เป็น PDF ของประจำเดือนมกราแล้วก็ไฟล์ Excel ประจำเดือนมกราก็เลือกได้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นกรณีที่กำหนดรหัสผ่าน กำหนดรหัสผ่านตัวนี้ เขาจะให้กำหนด 6 หลักนะครับ อยู่ที่เราตั้งค่า เปิดใช้งานนะครับ เข้าไปที่เปิดใช้งานรหัสผ่านเมนูนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าได้เลยครับ ตามที่เราเลือกไว้ ก็จะมีการตั้งค่าในส่วนของอีเมลกับรหัสผ่าน แล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ ในส่วนของลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ไปจัดการข้อมูล จัดการข้อมูล กรณีที่ลืมรหัสผ่านกรณีลืมรหัสผ่านนะครับ มันก็จะซิงค์ไปที่เมลที่เราตั้งค่าไว้นะครับ กรณีลืมรหัสผ่านก็จะแจ้งไปที่เมลของเราเหมือนการลืมรหัสเมลเราเนี่ยแหละครับ ต่อไปการสำรองข้อมูล การสำรองข้อมูลเราก็ไปที่จัดการข้อมูลแล้วก็ไปเลือกที่เมนูสำรองข้อมูลนะครับ พอเราเลือกสำรองข้อมูลมันก็ต้องการสำรองข้อมูลหรือไม่ก็กดยืนยันแล้วก็พร้อมกับตกลงครับ แล้วก็จะขึ้น pop-up สำรองข้อมูลวันที่ 17 เดือนมกราคม 2564 ก็กดสำรองได้เลยครับ ยืนยันตกลง นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นการส่งเมลไปข้อมูลสำรองสำเร็จนะครับ แล้วก็กดตกลงได้เลยครับ ก็จะเป็นก้อนสำรองข้อมูลของเรานะครับ ในกรณีที่สำรองข้อมูลเสร็จก็อยากลบข้อมูลก็กดยืนยันการลบข้อมูล ลบข้อมูลสำรองสำเร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้ผม ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ